คู่รักเครียดจดทะเบียนสมรสไม่รู้ต้องใช้พยานสุดท้ายพีคตัดสินใจเรียกแกร็บ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวสุดฮือฮาเมื่อผู้ใช้ TikTok @firstnext5 ได้ออกมาโพสต์คลิปเล่าเรื่องราวสุดพีคหลังตนและแฟนได้ไปจดทะเบียนสมรสแต่กลับมารู้ภายหลังว่าการจดทะเบียนสมรสต้องมีพยานด้วยสุดท้ายเจอทางออกสุดพีคทำเอาเอ็นดูกันทั้งโซเชียล โดยผู้โพสต์ได้เล่าว่าตนได้ไปจดทะเบียนสมรสซึ่งมากันกับแฟนแค่2 คนและทั้งคู่ก็ไม่รู้มาก่อนว่าการจดทะเบียนสมรสจำเป็นต้องมีพยาน2 คนเดินทางมาด้วยมารู้อีกทีตอนถึงหน้างานแล้ว จดทะเบียนกันที่สำนักงานเขตดอนเมืองเมื่อเจอแบบนี้ ทั้งคู่ก็คิดหนักว่าถ้าจะจดทะเบียนสมรสวันนี้ควรทำยังไงหรือมาจดทะเบียนวันอื่นแทน สุดท้ายคิดไปคิดมาก็ได้ทางออกจึงตัดสินใจกดเรียกแกร็บมา2 คน ให้มาร่วมเป็นพยานจนเข้าสู่กระบวนการการจดทะเบียนหลักฐานที่ต้องเตรียมมามี2 อย่างคือ 1 บัตรประชาชนตัวจริงทั้งของฝ่ายชายและฝ่ายหญิง 2 พยาน2 คนและผลสุดท้ายคู่รักคู่นี้ก็ได้ใบทะเบียนสมรสมาครอบครองเป็นผลสำเร็จ